มาส้มกัน
เออ
<laughs> ที่ทุ่งนาแล้วอากาศมันจิ
เออ
คือว่าล่มไปพ่อใหญ่
ฮะ
คือว่าล่มมือนี่
จังหวะ
<laughs>
มันหลุดอันนั้น
ครับ
มีอิ่มซิมอยู่
ครับ
คือสวยจังน้อยหุ่นบ่วันล่ะ
<laughs> โอ้
โอ้ก็จนว่าสิ โอ้
เขาได้ อันเขาได้ตากล้าผู้ใดครับ
ฮะ
ตากล้าผู้ใด
โอ้อันนั้นน่ะเพิ่นหน้าวานเพิ่น
หน้าบ้านของคนน่ะ
อืม
ผมไปยี่ห้อทอมอยู่นี่เนาะ
อืมของเพิ่นเนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้ามันบ่คือหก
เออ
หกไห้มันบ่คือเจ็ดไห้นี่แหละเนาะ
สอง สอง สองไร
สองไร่เนาะ
อืม
อากาศก็ดีเนาะ
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าไปที่นอกเย็นดีนะ
อืม
ใกล้สวนยาง <laughs> เจ้าของอีก
อืม อืม
<laughs> ใกล้สวนยางเจ้าของ
เออ
มันนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้รับส้มกัน
อืม
<laughs> มันถ่ายคลิปไว้เอาไว้
อืม
มันแย่มากดีว่าผู้ใดเดี๋ยวแล้ว
<laughs>
<laughs> รีบเจ้าของแล้วสิ
เออ เออ
ยันพ่อเย่ หนีจากป่ามันนั่นแล้ว
เออเออ
พ่อเย่อายุหลายแล้วเนาะ
โอ้ย มัน70แล้วเด้ อืม
พ่อเย่น่ะ
อืม
20นะ มันถึงเตี้ย
70แล้ว 72
โอ้ มันยากแล้วพ่อเย่เนาะ
อืม72 73เข้าไปละ
ครับ ครับ นี่ละ เพิ่น ถ่ายไว้
เออเออ
ตลอดละพอได้คุยกันไปคุยมาละ
เอออืม
ช่วงนี้ฝนก็ ตกดีเนาะ
เออ
ตากล้ายังไม่ได้บ่
ยังเงี้ยโอ้กล้าพูดลูกตก
คือ โอ้
ลูกตกให้
ครับ
อืม
ชื่อให้ชื่อว่าดำได้มันบ่
อืม
โอ้ โอ้ยหอนหอนหอน
อ่อนแล้ว
ครับ
ยังบ่ลมบ่อันนี้เลยวันเนาะ
ครับ ผมมาแต่ตี 2หมดแล้ว มาตัดยางครับ
บ่ อืมยอดเราบ่เยอะนี่หรือยัง
หย่อนแล้ว
บ่
หย่อนแล้วก็ว่า <laughs> เสียเกี่ยวหญ้าดิ
เออ เออ เดี๋ยว
ครับ โอ้มาถึงเล่นเนาะ
อืม
บ่มีของเล่นให้มาเล่น
อืม
พี่เล่นเจ้าเลี้ยงกัน ร้านกัน ร้านกับร้านเดียวกันบ่ คือจังได
อันนี้บ่
ครับ
อันตะวัน
ครับ ร้านเขาแม่นบ่
ตะวัน
ลูกเจ้าก็เป็น ใหญ่แล้วปานนี้บ่ยังได้
ใหญ่หมดแล้ว
ใหญ่บ่ได้ลูกได้เมียแม่นบ่
เป็นขอบเป็นขั้วหมดแล้ว
ครับ
มัน
เห็นต้นเนาะ จักปีว่ามันได้มาหา เขามาเที่ยวว่าปีใหม่กับสงกรานต์นี่พ่อใหญ่
มาอยู่
ครับ
มาเที่ยวมาอันนี้อยู่
ครับ ครับ ที่รับส้มที่แล้วก็
เออ
กดไลค์ให้เลยครับ <laughs>
<laughs>
ซ้ำนี่แหละครับเนาะ
เออ
มาส้มกันนี่กระสวนมัน
อ่า
มันเบิดไปเลย
อ่า
ก็เป็นปลา
อืม
สวนมัน อย่างผมนี่ละแถวนี่ละ
อืม
ซ้ำนี่แหละครับเนาะฝากกดติดตามให้กำลังใจ ทุ่งนาพญาอยู่นี่